สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ กลับมาอีกครั้งกับรายการคุยเฟื่องเมืองปทุม สาระดีๆเพื่อพี่น้องชาวปทุมธานีนะคะ วันนี้เหมือนเดิมค่ะอยู่กับดิฉันนางสาวชยาภาการจนรัตน์ผู้ช่วยประชาสัมพันธ์จังหวัดปทุมธานีค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องที่รัฐบาลหนุนการใช้พลังงานสะอาดช่วยลดฝุ่น PM 2.5 เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เป็นอย่างไรมาฟังกันเลยนะคะ เมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2566 คณะรัฐมนตรีไฟเขียวมาตรการหนุนรถ EV หรือรถพลังงานไฟฟ้า เว้นภาษีนิติบุคคลนำเข้า 9 ชิ้นส่วน เรามาฟังรายละเอียดกันนะคะ นายอนุชา บูรพชัยศรี รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี แถลงมติคณะรัฐมนตรีวันที่ 7 มีนาคม 2566 เห็นชอบร่างประกาศกระทรวงการคลัง เรื่องการยกเว้นอากรศุลกากร สำหรับชิ้นส่วนยานยนต์ไฟฟ้า หรือเรือแบบพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาห่วงโซ่อุปทานของกิจการยานยนต์ไฟฟ้าของประเทศไทยให้มีความเข้มแข็ง สนับสนุนการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้บริโภค เพื่อให้ใช้ยานยนต์ไฟฟ้าได้อย่างยั่งยืน ทั้งนี้ของที่ได้รับการยกเว้นอากรศุลกากรได้แก่ ของและส่วนประกอบของของที่นำเข้าเพื่อประกอบหรือผลิตเป็นยานยนต์ไฟฟ้า หรือเรือแบบพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ รวม 9 รายการดังนี้ 1. แบตเตอรี่ 2. มอเตอร์ขับเคลื่อนยานยนต์ไฟฟ้า 3. คอมเพรสเซอร์สำหรับยานยนต์ไฟฟ้า 4. ระบบบริหารจัดการแบตเตอรี่ 5. ระบบควบคุมการขับขี่ 6. Onboard Charger 7. DC หรือ DC Converter 8. Inverter รวมถึง CPU Inverter 9. Reduction Gear สำหรับเงื่อนไขในการได้รับการยกเว้นอากร ต้องเป็นของที่นำเข้ามาตั้งแต่วันที่ประกาศนี้ใช้บังคับ ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2568 เพื่อประกอบหรือผลิตเป็นยานยนต์ไฟฟ้า หรือเรือแบบพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ ที่มีหนังสือรับรองจากสถาบันยานยนต์ ว่าเป็นของหรือส่วนประกอบของสำหรับนำมาเพื่อประกอบหรือผลิตเป็นยานยนต์ไฟฟ้า หรือเรือแบบพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ และต้องนำไปประกอบหรือผลิตเป็นยานยนต์ไฟฟ้า หรือเรือแบบพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ ให้แล้วเสร็จภายใน 1 ปี นับตั้งแต่วันที่นำเข้าของ หากมีข้อขัดข้อง สามารถขอขยายระยะเวลาในการผลิตได้อีกไม่เกิน 6 เดือน สำหรับของที่ได้รับการยกเว้นอากร หากไม่สามารถหรือไม่ได้นำมาประกอบหรือผลิตภายในวันที่กำหนด ให้ผู้นำเข้า ส่งของนั้นออกไปนอกราชอาณาจักร หรือชำระอากรโดยถือเป็นสภาพของของราคาและอัตราอากรที่เป็นอยู่ในวันที่นำของเข้า โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษา สำหรับกระทรวงการคลังนะคะ ก็ได้ออกมาคาดการณ์ว่า รัฐอาจจะสูญเสียรายได้จากอากรขาเข้าโดยเฉลี่ยประมาณ 3,143 ล้านบาทต่อปี แต่จะเป็นการสร้างแรงจูงใจให้เกิดการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศ และส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นฐานการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าในภูมิภาคอาเซียนด้วยค่ะ และที่ประชุมครม.ค่ะ ยังได้อนุมัติหลักการร่างพระราชกฤษฎีกาออกตามความในประมวลรัษฎากร ว่าด้วยการยกเว้นรัษฎากรฉบับที่พ.ศ.การยกเว้นเงินได้นิติบุคคลสำหรับเงินอุดหนุนตามมาตรการสนับสนุนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้า เป็นการยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลให้แก่บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลสำหรับเงินได้ที่ได้รับเป็นเงินอุดหนุนจากรัฐตามมาตรการการสนับสนุนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้า ประกอบรถยนต์และรถจักรยานยนต์ เป็นเงินที่ได้รับการยกเว้นโดยไม่ต้องนำมาคำนวณกำไรสุทธิเพื่อเสียภาษีได้นิติบุคคลค่ะ สำหรับสาระสำคัญของร่างพระราชบัญญัติกฤษฎีกา ผู้ได้รับสิทธิประโยชน์ บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่ได้รับเป็นเงินอุดหนุนจากรัฐบาลตามมาตรการสนับสนุนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้า ส่วนสิทธิประโยชน์ยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล ให้แก่บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่ได้รับเป็นเงินอุดหนุนจากรัฐ ตามมาตรการสนับสนุนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้า ประเภทรถยนต์และรถจักรยานยนต์สำหรับรอบระยะเวลาบัญชีที่ได้ใช้สิทธินั้น โดยมีเงื่อนไขให้บริษัทหรือว่าห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล ต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไข ที่กรมสรรพสามิตเป็นผู้กำหนด อาทิเป็นผู้ประกอบอุตสาหกรรมที่มีโรงงานอุตสาหกรรมตั้งอยู่ในเขตปลอดอากร ประกอบการเสรี เป็นผู้นำเข้าที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ เป็นต้นค่ะ ทั้งนี้นะคะ หากบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่ได้ใช้สิทธิยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล และต่อมาไม่มาปฏิบัติตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขตามที่กรมสรรพสามิตประกาศ หรือกำหนด บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลนั้น จะต้องนำเงินที่ได้ใช้สิทธิยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลไปแล้ว ไปรวมเป็นรายได้ในการคำนวณกำไรสุทธิเพื่อเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลในรอบระยะเวลาบัญชีที่ได้ใช้สิทธินั้น ทั้งนี้จะเป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่อธิบดีกรมสรรพสามิตประกาศกำหนดค่ะ ขณะที่กระทรวงการคลังนะคะ ก็ยังได้รายงานว่ามาตรการนี้ไม่อยู่ในประมาณการรายได้ประจำปีงบประมาณ แต่ได้ประมาณการจากการจ่ายเงินอุดหนุนตามมาตรการดังกล่าวนะคะ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2565 ถึง 2568 จำนวน 43,000 ล้านบาท คิดเป็นรายได้ภาษีเงินได้นิติบุคคล ที่จะสูญเสียรายได้ประมาณ 8,600 ล้านบาท แต่จะเป็นการสนับสนุนให้มีความต้องการใช้ยานยนต์ไฟฟ้า และทำให้มีการลงทุนในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศเพิ่มขึ้น รวมทั้งมีการจ้างงานและพัฒนาฝีมือแรงงานในอุตสาหกรรมดังกล่าวเพิ่มขึ้นค่ะแล้วล่าสุดนะคะ เมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2566 รัฐบาลเตรียมผลักดันมาตรการสนับสนุนรถไฟฟ้า EV 3.5 แทนมาตรการ EV 3.0 ปีนี้คาดผลักดันไทยเป็นฮับยานยนต์ไฟฟ้าตามเป้าหมาย ซึ่งความคาดหวังจะผลักดันให้ไทยกำลังเป็นฮับยานยนต์ไฟฟ้าใกล้เป็นจริงมากขึ้นนะคะ เมื่อรัฐบาลเตรียมผลักดันมาตรการเพิ่มเติมที่เรียกว่า EV 3.5 ทดแทนมาตรการเดิมที่จะหมดอายุภายในปีนี้ โดยมี2ค่ายยานยนต์ไฟฟ้าสัญชาติจีนเริ่มก่อสร้างโรงงานในประเทศไทยแล้ว ล่าสุดนะคะ สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI รายงานว่าผู้ผลิตจากจีน2ค่ายนะคะ ได้แก่ เนต้าและ BYD ได้วางศิลาฤกษ์ก่อสร้างโรงงานผลิตรถ EV ในประเทศไทย คาดว่าจะแล้วเสร็จภายใน 1-2 ปีข้างหน้า และยังมีค่ายรถจากจีนและยุโรปยื่นขอรับการสนับสนุนอีกหลายค่ายด้วยกันค่ะ สอดคล้องกับเมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2566 นางสาวทิพนันท์ สิริชนะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่า นับแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะประธานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI ได้ผลักดันให้การส่งเสริมการผลิตไฟฟ้า ครอบคลุมการผลิตยานพาหนะไฟฟ้าทุกประเภท รวมทั้งจักรยานยนต์ไฟฟ้า รถสามล้อไฟฟ้า รถโดยสารไฟฟ้า และเรือที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า ที่มีผู้ประกอบการไทย มีศักยภาพ และสามารถพัฒนาต่อยอดเทคโนโลยีได้ในอนาคต ซึ่งตามมติคณะกรรมการ BOI เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน พ.ศ. 2563 สอดคล้องกับแผนพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า ที่มีเป้าหมายว่าในปี 2573 จะผลิตรถยนต์ไฟฟ้าได้ถึง30%ของการผลิตรถยนต์ทั้งหมด โดยรัฐบาลกำลังเร่งผลักดันมาตรการสนับสนุนรถ EV เพิ่มเติม หรือมาตรการ EV 3.5 อย่างต่อเนื่อง จากมาตรการ EV 3 ที่จะหมดอายุในสิ้นปี 2566 ซึ่งจะทำให้ไทยก้าวสู่ความเป็นฮับ EV ได้ไม่ยากค่ะ ทั้งนี้นะคะ นโยบายดังกล่าวเป็นที่ชื่นชอบของพี่น้องประชาชน เนื่องจากกระตุ้นธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าและธุรกิจที่เกี่ยวเนื่อง เกิดการจ้างงาน การถ่ายทอดเทคโนโลยี และมีการผลิตที่ไทยมากขึ้น ทำให้ราคาของถูกลง ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้น อีกทั้งยังช่วยลดมลพิษ โดยเฉพาะฝุ่น PM 2.5 ในระยะยาวได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณวิเชียรสุขสร้อย รองผู้อำนวยการด้านเศรษฐกิจและสังคม สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชน หรือ NIA ได้ออกมาเปิดเผยว่าตัวเลขการจดทะเบียนรถยนต์ไฟฟ้าจากกรมขนส่งทางบกในช่วง 10 เดือนนะคะ ก็คือเดือนมกราถึงเดือนตุลาคม ปีพ.ศ. 2565 มียอดจดทะเบียนรวมอยู่ที่ 15,000 คัน ซึ่งสูงกว่ายอดจดทะเบียนสะสม 10 ปี ระหว่างปีพ.ศ. 2555 ถึง 2564 ของประเทศไทย ที่มีการจดทะเบียนอยู่ประมาณ 11,000 คัน ก็มีสถิติที่สูงขึ้นประมาณ 4,000 คันนะคะ โดยสถิติดังกล่าวจะสะท้อนให้เห็นถึงการเติบโตของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย ทั้งนี้ในปี 2566 นี้นะคะ NIA ได้มอบทุนเปล่า โดยมีทุนให้เลือกเป็นสาขาที่อยู่ภายใต้โครงการนวัตกรรมแบบมุ่งเป้าจากทั้งหมด 6 สาขานะคะ ได้แก่ 1. อาหารมูลค่าสูงสำหรับส่งออก 2. ความมั่นคงทางอาหาร 3. เศรษฐกิจการหมุนเวียนและเศรษฐกิจคาร์บอนต่ำ 4. พลังงานสะอาด 5. ธุรกิจดิจิทัลที่ใช้เทคโนโลยีด้านปัญญาประดิษฐ์ หุ่นยนต์ และเทคโนโลยีโลกเสมือน หรือ ARI Tech และ 6. กลุ่มยานยนต์ไฟฟ้าและเทคโนโลยีที่เกี่ยวเนื่อง โดย NIA นะคะจะสนับสนุนเงินทุนให้เปล่า วงเงินสูงสุดไม่เกินโครงการละ 5 ล้านบาท ครอบคลุมการพัฒนาต้นแบบนวัตกรรม และทดสอบประสิทธิภาพการใช้งานนวัตกรรมในสภาพแวดล้อมจริง โดยต้องมีความเป็นนวัตกรรมระดับประเทศ และสามารถสร้างผลกระทบเชิงเศรษฐกิจได้ ซึ่งจากการเปิดรับข้อเสนอโครงการในปีที่ผ่านมา พบว่ามีผู้ประกอบการฐานนวัตกรรมให้ความสนใจขอรับเงินสนับสนุนกว่า 236 ราย จาก 6 สาขา แต่ว่าแบ่งเป็นสาขาพลังงานสะอาดจำนวน 18 ราย สาขากลุ่มยานยนต์ไฟฟ้าและเทคโนโลยีที่เกี่ยวเนื่องจำนวน 49 รายค่ะ ซึ่ง NIA นะคะคาดว่าปีนี้การเติบโตส่วนใหญ่จะมุ่งไปที่ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าส่วนบุคคล เนื่องจากนโยบายการส่งเสริมของภาครัฐ มาตรการภาษี ราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้น เศรษฐกิจในประเทศเริ่มฟื้นตัว รวมถึงภาคธุรกิจ เช่นการท่องเที่ยว บริการเดลิเวอรี่ อาหาร บริการสาธารณะ ที่จะนำยานยนต์ไฟฟ้าเข้ามาอำนวยความสะดวกมากขึ้น ก็จะช่วยให้นวัตกรรมยานยนต์ไฟฟ้า มีราคาที่เข้าถึงได้ง่ายขึ้นค่ะ หรือประชาชนจะได้รับค่าบริการที่ถูกลงค่ะ เช่น ตุกตุกไฟฟ้า มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า รถบรรทุกพลังงานไฟฟ้า เรือหรือรถสาธารณะโดยสาร พลังงานไฟฟ้านะคะ ตลอดจนกลุ่มเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้อง เช่น สถานีชาร์จแบตเตอรี่ไฟฟ้า Home Charger การบริหารจัดการการจ่ายกระแสไฟฟ้าของแบตเตอรี่ แอปพลิเคชันบริการรับส่งรถที่ใช้ยานยนต์ไฟฟ้าเป็นตัวขับเคลื่อนเป็นต้นค่ะ เห็นภาครัฐให้การสนับสนุนรถพลังงานไฟฟ้าขนาดนี้แล้ว เรามาดูกันว่าภาคเอกชนมีใครร่วมสนับสนุนและใช้พลังงานไฟฟ้าด้วยแล้วบ้างนะคะ เมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2566 นี้เองค่ะ DHL ผู้รับบริการขนส่งสินค้า เปิดเผยว่า DHL ลุยใช้ EV ขนส่งพัสดุด้วยรถพลังงานไฟฟ้า เดินหน้าเพื่อความยั่งยืน เราไปดูรายละเอียดของข่าวนี้กันนะคะ DHL Express ค่ะ ตอกย้ำผู้นำอุตสาหกรรมโลจิสติกส์ที่ยั่งยืน ด้วยรถขนส่งพลังงานไฟฟ้า ตั้งเป้าใช้ขนส่งพลังงานไฟฟ้า60%สำหรับการขนส่งสินค้าทั่วโลกภายในปี 2573 ซึ่งขณะนี้นะคะ DHL Express ผู้บริการขนส่งสินค้าด่วนระหว่างประเทศชั้นนำของโลก ได้ขยายจำนวนยานยนต์ไฟฟ้าที่ใช้ในการขนส่งในประเทศไทย โดยเพิ่มรอบขนส่งพลังงานไฟฟ้าอีก 16 คันนะคะ ในการจัดส่งแบบ Last Mile นอกเหนือจากรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจำนวน 50 คันที่ใช้งานอยู่ในปัจจุบันนะคะ เป็นการขยายจำนวนการใช้งานรถ EV แล้วในครั้งนี้เนี่ยทำให้ DHL Express เป็นผู้ให้บริการโลจิสติกส์รายแรกในประเทศไทยที่เปลี่ยนไปใช้รถ EV ในเชิงพาณิชย์อย่างเต็มรูปแบบอีกด้วยค่ะ สำหรับรถขนส่งพลังงานไฟฟ้ารุ่นใหม่นี้นะคะ ใช้เวลาประมาณ 8 ชั่วโมงในการชาร์จไฟจนเต็ม รองรับการเดินทางได้ 260 กิโลเมตร บรรทุกของได้ถึง 3.9 ลูกบาศก์เมตร หรือ 1.6 ตันค่ะ แต่ละคันนะคะก็จะวิ่งขนส่งรวมระยะทาง 3,000 กิโลเมตรต่อเดือน และตัวถังรถนะคะ มีการติดตั้งเทคโนโลยีเพื่อสร้างความปลอดภัยในการขับขี่ เช่น ระบบเบรก ABS ระบบล็อกอัตโนมัติ สัญญาณเตือนโดยใช้เซ็นเซอร์ ระบบควบคุมการกระจายแรงเบรก แล้วนอกจากนี้ยังมีระบบ Stamp Lock ซึ่งเป็นระบบรักษาความปลอดภัยเสริม โดยจะล็อกประตูรถทุกบานโดยอัตโนมัติ เมื่อผู้ขับขี่ปิดเพียงประตูเดียว ช่วยเพิ่มความปลอดภัยเมื่อผู้ขับไม่ได้อยู่กับตัวรถ และมีระบบบันทึกข้อมูลจากกล้องด้านหน้า ด้านในและด้านหลังตัวรถ ทำให้สามารถตรวจสอบและแจ้งเตือนความปลอดภัยแบบเรียลไทม์ตลอดเวลาเมื่อเกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถและผู้ขับรถได้ในทันทีค่ะ โดยรถขนส่งพลังงานไฟฟ้านี้เริ่มทำการขนส่งสินค้าในช่วงเดือนมีนาคม 2566 ในพื้นที่กรุงเทพและพื้นที่ต่างๆ และ DHL นะคะมีแผนเพิ่ม รถขนส่งพลังงานไฟฟ้าอีก 5 คันในเฟสถัดไปค่ะ เพื่อใช้งานเส้นทางตะวันออก ซึ่งจะทำให้บริษัทมีรถ EV ที่ให้บริการทั้งหมดในประเทศไทยจำนวน 71 คันภายในปี 2566 โดยบริษัทตั้งเป้าที่จะเปลี่ยนมาใช้รถ EV จำนวน60%ของยานพาหนะทั้งหมดในประเทศภายในปี 2573 ค่ะ นอกจากการเปลี่ยนผ่านการใช้รถ EV แล้วนะคะ บริษัทยังสร้างการขนส่งที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย รวมถึงการตั้งเป้าผสมผสานการใช้เชื้อเพลิงอย่างยั่งยืน ในการขนส่งด้วยเครื่องบินค่ะ โดยตั้งเป้าว่าจะให้ได้มากกว่า30%ภายในปี 2573 ร่วมกับการออกแบบอาคารที่ลดคาร์บอน และนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เช่น บริการ Go Green Plus ที่ DHL เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเร็วๆนี้นะคะ เพื่อช่วยให้ลูกค้าลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ Big C Super Center ยังได้จับมือกับ DHL Supply Chain ประเทศไทยค่ะ ประกาศใช้รถขนส่งพลังงานไฟฟ้า ในการขนส่งสินค้าจากศูนย์กระจายสินค้า Big C วังน้อย ไปยังศูนย์การค้า Big C ในกรุงเทพ และกำลังพิจารณาใช้งานรถขนส่งพลังงานไฟฟ้ารุ่นอื่นๆ เพื่อมาเสริมทัพกับการกระจายสินค้าให้ Big C ไปยังสาขาอื่นๆ ในอนาคตอีกด้วยค่ะ โดยการจับมือเป็นพันธมิตรระหว่าง Big C และ DHL Supply Chain ประเทศไทยนะคะ มีเป้าหมายร่วมกันในการลดคาร์บอนฟุตปรินท์และการเริ่มใช้รถขนส่งพลังงานไฟฟ้าในครั้งนี้ ถือเป็นก้าวสำคัญของความร่วมมือในการสร้าง Supply Chain ที่ยั่งยืน โดยรถขนส่งพลังงานไฟฟ้ารุ่นแรกนี้นะคะ ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าทั้งหมด 100% ค่ะ ซึ่งจะช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และทำให้ Big C นะคะ มุ่งเน้นในการเป็นองค์กรแห่งการเป็น Green Logistics และเป้าหมายในการเป็นองค์กรที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์หรือว่า Net Zero ค่ะ โดย Big C จะนำร่องใช้รถพลังงานไฟฟ้าในการกระจายสินค้าใน Big C 3 สาขาในกรุงเทพ คือ Big C สาขาสะพานควาย สาขารัชดา และสาขาราชดำริค่ะ อีกทั้งยังวางแผนขยายเส้นทางและจำนวนรถเพิ่มเติมในระยะยาวทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดในอนาคตด้วย ซึ่งการร่วมมือดังกล่าวถือเป็นการร่วมขับเคลื่อนในการสร้างซัพพลายเชนด้านสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนค่ะ เราจะเห็นได้ว่าทางถนนนะคะ พวกรถยนต์ รถขนส่งสินค้า รถโดยสารสาธารณะ เราก็เริ่มเห็นการใช้พลังงานไฟฟ้า หรือพลังงานสะอาดเพื่อให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมกันแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าเรายังมีเรือไฟฟ้าและรถไฟไฟฟ้า ที่ให้บริการด้วยความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ แต่สำหรับ EP นี้เวลาหมดลงแล้ว ไว้คราวหน้าค่อยมาเล่าให้ฟังกันนะคะว่าเรือและรถไฟใช้พลังงานไฟฟ้ายังไงกันบ้าง วันนี้ชยาภาขอลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดปทุมธานีกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ